นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่า สารประกอบเชิงซ้อนของ DNA หรือ DNA adducts
DNA adducts อันนี้ฟังดูน่ากลัวขึ้นเยอะเลยค่ะ มันคืออะไรอะคะ
กลไกมันเป็นแบบนี้ครับ พอสาร PAH เข้าไปในร่างกาย มันจะถูกเอนไซม์ในร่างกายเราเปลี่ยนสภาพให้กลายเป็นสารที่ว่องไวมากๆ แล้วสารตัวร้ายที่ถูกปลุกขึ้นมานี้ ก็จะพุ่งเข้าไปจับตัวกับสาย DNA ของเราโดยตรงเลย การจับกันแบบนี้แหละครับ ที่สร้างสิ่งที่เรียกว่า adducts ขึ้นมา ถ้าจะให้เปรียบเทียบ มันก็เหมือนกับแผลเป็นที่เกิดขึ้นบนรหัสพันธุกรรมของเรา
เดี๋ยวค่ะ หมายความว่ามันไม่ใช่แค่ลอยอยู่ในร่างกาย แต่คือมันเข้าไปสร้างบาดแผลถาวรบน DNA ของเราเลยเหรอคะ เหมือนรอยขีดข่วนบนแผ่นซีดีที่ทำให้ข้อมูลเพี้ยนไป
เป็นการเปรียบเทียบที่สมบูรณ์แบบเลยครับ และแผลเป็นพวกนี้แหละ ที่ถ้าเกิดขึ้นในยีนที่สำคัญสำคัญ ก็อาจนำไปสู่การกลายพันธุ์และกลายเป็นเซลล์มะเร็งในที่สุด ที่น่าทึ่งคือ ปัจจุบันเราสามารถตรวจนับจำนวนแผลเป็นเหล่านี้ได้จากเซลล์เม็ดเลือดขาว และวงการแพทย์ยอมรับแล้วว่าจำนวน DNA adducts ที่พบในเลือด สามารถใช้ทำนายความเสี่ยงมะเร็งปอดในอนาคตได้เลย
ทำไมล่ะคะ
เพราะมันสะท้อนความเสียหายในระดับเดียวกับที่เกิดขึ้นในเนื้อเยื่อปอดของเรานั่นเองครับ
โห เรื่องนี้มันใหญ่มากเลยนะ พอได้ยินแบบนี้แล้วอดนึกถึงคนที่ต้องทำงานกลางแจ้งทุกวันไม่ได้เลย โดยเฉพาะคนที่ต้องอยู่ท่ามกลางการจราจรหนาแน่น พวกเขาน่าจะเป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบเต็มๆเลยสิคะ
หรือตำรวจจราจร มีระดับ biomarker เหล่านี้ทั้ง 1-HOP ในปัสสาวะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง DNA adducts ในเลือด สูงกว่าคนทำงานในออฟฟิศอย่างมีนัยสำคัญเลยครับ
อืม
มันคือหลักฐานทางชีวภาพที่ชี้ให้เห็นถึงความเสี่ยงที่พวกเขาต้องเผชิญอยู่ทุกๆวัน
พอพูด
ถึงตำรวจจราจรกับรถติด
ก็นึกถึงที่ไหนไม่ได้เลยนอกจากกรุงเทพ ซึ่งในแหล่งข้อมูลก็เจาะจงเลยว่า กรุงเทพเป็นสภาพแวดล้อมที่มีลักษณะเฉพาะ และเป็นเหมือนห้องทดลองในโลกจริงสำหรับการศึกษาวิจัยเรื่องนี้เลยทำไมถึงเป็นกรุงเทพล่ะคะ
เพราะกรุงเทพเป็นตัวแทนที่สมบูรณ์แบบของมหานครในเขตร้อน ที่มีส่วนผสมของมลพิษที่ไม่เหมือนใครในโลกครับ มันไม่ใช่แค่เมืองที่รถติดธรรมดา แต่มันมีความท้าทายเฉพาะตัวหลายอย่างประกอบกัน อย่างแรกเลยคือการจราจรที่ติดขัดอย่างสาหัสทำให้รถยนต์ปล่อยมลพิษออกมามหาศาล
อันนี้แน่นอนอยู่แล้วค่ะ
อย่างที่สองคือจำนวนรถจักรยานยนต์ที่เยอะมาก ซึ่งท่อไอเสียมันอยู่ในระดับต่ำใกล้พื้นดิน หมายความว่ามลพิษถูกปล่อยออกมาในระดับที่เราหายใจเข้าไปพอดี
อ๋อ จริงด้วย
และอย่างที่ 3 คือสภาพภูมิอากาศแบบร้อนชื้นครับ แสงแดดและความร้อนมันเหมือนเป็นเตาอบที่คอยปรุงแต่งสารเคมีในอากาศ ให้เกิดเป็นมลพิษทุติยภูมิที่อันตรายยิ่งขึ้นไปอีก ปัจจัยทั้งหมดนี้รวมกันทำให้กรุงเทพเป็นกรณีศึกษาที่สำคัญมากๆ